สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
ซีอี
ซีโอลุยสวน
โอลุยสวน อี พี แรกของเราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตำบลบางปลา
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ
จังหวัดนครปฐมค่ะ
เป็นเกียรติอย่างมากเลยเนอะที่เราอยู่กับท่านนายกสำริดคิมนารักษ์นะคะ
ค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่าท่านนายกทำเกษตรแบบไหน
พืชผสมผสาน
อ่า
อืมเกษตรเกษตรแบบผสมผสานใช่ไหมคะ
ฮะ
อย่างในที่นี้มีต้นอะไรบ้างคะ
มีมะม่วงมะนาวมะพร้าวกล้วยแล้วก็น้อยนา
น้อยนา
แล้วก็ยังมีนาข้าวใช่ไหมคะ
ฮะแล้วมีนาข้าวอีก
นาข้าว
อ๋อ แล้วข้างหลังก็ยังมีบ่อปลา
บ่อปลาอีก
ปลา แต่แต่เป็นบ่อปลาที่ไม่ต้องให้อาหารปลาเลยตลอด
โอ้โห
ใช่ครับ
ชีวิตปลา
ฮะ
เขาบอกให้หากินแบบบุฟเฟ่ต์
โอ้โหนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าทำได้ยังไงกันอ่า
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ ที่เราได้มาเจอนายกประสิทธิ์นะคะ บุญเฉยนายกสมาคม ชาวนาข้าวไทยค่ะ บอกได้เลยว่านายกท่านนี้แทบจะเป็นหัวใจหลักของเกษตรกรไทย เพราะเกษตรกรเราทำนาข้าวเป็นหลักใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังท่านดีกว่าว่าเพราะเมื่อกี้ท่านเปรยกันนายแล้วว่างั้นเดี๋ยวได้ขอถามก่อนนี้ก่อนก่อนหน้านี้จริงๆชาวนาไทยเราเจออะไรที่เป็นปัญหาหลักๆบ้างคะ
ครับ ต้นทุนมันสูงมาก ราคาต้นทุนที่ทำเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน บาท
เจ็ดพันบาทต่อไร่
ต่อหนึ่งไร่นะต้นทุน ต่อหนึ่งไร่นะฮะ
ค่ะ
แล้วเสร็จมาขายข้าวได้เท่าไหร่ฮะในช่วงนั้นนะขายข้าวในราคาที่ประมาณไม่เกิน สี่พัน
ต่อไร่เนี่ยเหรอ
ต่อไร่นะฮะไม่เกิน สี่พัน
ค่ะ
แล้วก็ สามพัน ยังมีเลย ผมเองก็แสวงหาละ
อ่าเริ่มหา
ตอนนี้ต้องแสวงหาเรื่องสิ่งต่างๆที่มาช่วยตอนนี้
ค่ะ
ต้นทุนที่ว่า เจ็ดพัน หกพัน มาตอนเนี้ย แล้วได้ข้าวประมาณที่ประมาณห้าร้อยกิโล
ค่ะ
นะถ้าอย่างนี้เมื่อไหร่ชาวนาก็ตายหมดแล้ว
ต้นทุนเจ็ดพันต่อ
อันนี้ต่อไร่เหรอคะ
ต่อไร่ฮะต่อไร่นะครับ
ไร่ต่อปีใช่ไหมคะแต่ว่า
ต่อไร่
ต้นทุน
ขายได้อะแค่สี่พันบาท
แล้วข้อตรงนั้นเนี่ยคือ
ขาดทุนอยู่สามพัน
สำคัญอะไรฮะ
ค่ะ
เราใช้ต้องซื้อปุ๋ยด้วย
ค่ะ
ต้องซื้อสารเคมีไปผสมกันฉีดทั้งยาหนอนฉีดทั้งยาหญ้าฉีดอะไรเสร็จมา
ค่ะ
ที่มันแพงตัวนี้ก็เพราะตรงนี้แหละฮะเจ็ดพันผมก็เลยแสวงหา
อืม
คิดไปคิดมาเราก็ได้พบหลายอย่างเรื่องจุลินทรีย์เรื่องอะไรแต่อะไรเอามาเอามาพอมาคิดอย่างนี้หลายบริษัทก็เข้าตรงมาอยู่ที่ผมเยอะมาก
ค่ะ
ตัวอย่างตัวอะไรเราไปทดลองเอาไปทดลองก็เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ไม่ได้ตามที่คิดไม่ได้ตามที่บอกและที่เขาจะทำไม่ได้สักเรื่องหนึ่ง
อ๋อ ก็ลองมาเยอะ
แล้วมาถึงตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ลองมาทุกอย่าง
ผมก็จะมาเจอ
ลองมาทุกอย่าง
ลองหมดแล้วนะฮะแล้วมาถึงตอนนี้ได้คุยกันเราเริ่มลงมือทำนาไปทดลองในแปลงต่างๆขั้นแรกที่ผมไปทดลองที่สุพรรณบุรี
ค่ะ อืม
ที่อำเภอสองพี่น้องเราไปก็ไปทดลองที่นั่นประมาณสักสามสิบไร่ได้ฮะ
สามสิบ
สามสิบไร่
สามสิบไร่เราทำเริ่มลงมาจนถึงวันสุดท้ายวันเกี่ยว
ไร่
เราก็ไปดูกัน
ถ้านายกลองกับพื้นที่จริงเนี่ยสามสิบไร่
สามสิบไร่
สามสิบไร่
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ต้นทุนอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองพัน
ก็จากเจ็ดพันบาทต่อไร่อะเหลือ
ต่อไร่เจ็ด
เหลือสอง
ไม่ถึงสอง
พันบาทต่อ
พัน
ไม่ถึงสองพัน
ไร่อ่ะมันเหลือเท่านี้
ลดไปไร่ละห้าพันบาท
ห้าพันบาท
มันไม่มีใครเชื่อฮะ
จากเจ็ดพัน
แล้วเสร็จมาเราก็ไปดูผลผลิตเนี่ย
ค่ะ
อ่าผลผลิต
มันจะได้ตามนี้จริงไหม
ค่ะ
จากที่มันเคยได้ประมาณห้าห้าร้อยกิโล
ต่อไร่
อ่าต่อไร่มันไม่น่าเชื่อ
อ่า
เราก็วัดตารางเสร็จแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวเสร็จเรามาฝัดมันได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ
เท่าไหร่คะ
โอ้ทายไม่ถูกเลยค่ะให้
หนึ่งพัน
โอ้
กับหนึ่งร้อยกิโล
จากห้าร้อยกิโลกลายเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยกิโล
อ่าหนึ่งพันกับหนึ่งร้อยกิโล
โอ้โห
น่าเชื่อไหมไม่น่าเชื่อ
ไม่มีอย่างอื่นเลย
เมื่อเราจะลองแล้วเนี่ยทุกอย่างมันต้องชัดเจนแล้วให้มันเป็นให้ได้
อืม ค่ะ
ถ้าไม่งั้นเราแก้ปัญหาไม่ได้
อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาฉีดยังไงบ้าง
ต้องฉีดก่อนพอไหลเสร็จไหลเสร็จก่อนตะวันต้องฉีดก่อนเพื่อปรับสภาพดินด้วย
อ่ะ
อ่าปรับ
อ่าโอ
ปรับสภาพ
สภาพดิน
เค
ดินแล้วบางทีหญ้ามันมีปัญหาอยู่
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันก็จะฆ่าหญ้าไปโดยอัตโนมัติ
ค่ะค่ะ
อ๋อย่อยหญ้าไป
นะฮะ
ไปย่อยหญ้า
ด้วย
ย่อยหญ้าไปด้วยไม่ให้หญ้ามันเกิด
ใช่
อ่า พอ
ขึ้น
ค่ะ
ฉีดเสร็จปุ๊บ
นะพอได้ประมาณสักสิบวันหรือยี่สิบวัน
ค่ะ
อืม
ข้าวมันเริ่มโตแล้ว
ค่ะ
เราก็จะปล่อยน้ำเข้า
อืม
ทีนี้ประมาณสักสามสิบกว่าวันยี่สิบห้าวันหรือสามสิบกว่าวันเนี่ย
อ่ายี่ห้าสามสิบ
ข้าวมันจะแตกขึ้นมาออกแล้วมันสวยแล้วใบมันเขียวแล้วต้นมันตั้ง
แสดงว่านาข้าวสี่เดือน
ฮะ
ที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ย
เอาให้สวยจริงๆนะไม่เกินสามครั้ง
ไม่เกินสามครั้งยันเกี่ยวเลย
อ่ายันเกี่ยวเลยฮะไม่น่าเชื่อ
อ่า
อันนี้แหละตัวนี้เข้าไปปรับปรุงสภาพดินให้รากมันออกได้และกินอาหารได้สะดวกแล้วเกิดความเจริญเติบโตของของต้นข้าว
อืม อืม ค่ะ
แบบมีคุณภาพไม่ล้มไม่อะไรลมมาจะอะไรนี่ไม่มีล้ม
อ่า ต้นแข็ง
ต้นแข็งฉะนั้นชาวนาเราตอนนี้
โหน่าสนมากค่ะ
เกิดความมั่นใจแล้วก็เกิดความเข้มแข็งเกิดความพอดีเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆแบบนี้ลองมาแล้ว
อืม นี
แล้วได้ผลแล้วด้วย
่
โห อันนี้คือบ่อปลาใช่ไหมคะ
โอ
ครับบ่อป้ลา
โอ
น้ำใสม้าก
เนี่ย
โห
มะม่วงนี่นะคะ ยังไม่ทันจะโตเลยนะคะ แต่ลูกดกจนต้นเนี่ยไม่สามารถที่จะทานน้ำหนักได้แล้วนะคะ
อันนี้ในหมดเองจานหนึ่งแล้วค่ะ
อันนี้หลายจานแล้วค่ะที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม